นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัปมาเทนาสัมปาเทธาติธรรมโมสกจังโ,ตโสตโพตีนับนี <c> ้ <oughs> จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนาของพระภูมิพระภาคเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัทให้เจริญงอกงามก้าวหน้าในทางแห่งศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาอันเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายกว่าจะยุติลงด้วยเวลา <c oughs> ธรรมเทศนาในวันนี้เป็นธรรมเทศนาพิเศษ ปรารบเหตุเป็นวันข้าวพรรษาดังนั้นจะได้กล่าวถึงสิ่งที่พุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกระทําในใจเนื่องในวันเช่นวันนี้เพื่อสำเร็จประโยชน์แห่งตนแห่งตนตามสมควรแก่สติกำลัง วันข้าวพรรษาเช่นวันนี้มีขนบรรมเนียมประเพณีสำหรับที่จะบำเพ็ญกุศลและกระทำสิ่งซึ่งจะต้องกระทำให้ดเีเป็นพิเศษสำหรับแต่ละบุคคลจนกว่าจะตลอดพรรษาถึงมาบรรพชิต <c oughs> ในวัดวาอาราม ก็ได้กระทาวัดปฏิบัตินั้นๆให้ดีเป็นพิเศษตลอดการพันษาเส้นเดียวกัน <c oughs> นี่ก็เป็นขนรจำเนียมประเพณีที่มีมาแต่โบราณการ <c oughs> ทั้งนี้เพราะเหตุว่าในวันที่เป็น วันข้าวพรรษาเช่นนี้นั้นเป็นโอกาสที่สะดวกที่แต่ละคนจะประพฤติปฏิบัติอะไรให้ติดต่อกันไปอย่างสม่ำเสมอถ้าเป็นเวลานอกพรรษาภิกษุย่อมจาริกไปในที่นั้นๆเท่ามี กิจการเกิดขึ้นผิดแปลกแตกต่างกันไปจึงเป็นการยากที่จะทำสิ่งใดให้สม่ำเสมอตลอดเวลาระยะยาวขพ้นถึงวันจำพรรษามีวินัยบัญญัติไว้ไม่ให้จาริกไปในที่ใดตลอดสามเดือนคือเก้าสิบวัน จึงมีระยะยาวพอที่จะประพฤติปฏิบัติสิ่งใดให้สม่ำเสมอติดต่อกันไปและมีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจนได้รับประโยชน์เต็มตามความมุ่งหมายนั้นๆเพราะฉะนั้นจึงมีการตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะกระทำวัดปฏิบัติ ย่างใดอย่างหนึ่งให้ดีที่สุดจนตลอดเวลาในพรรษานี้พวกที่เป็นทราวาสก็ประพฤติกรมจันอย่างทราวาสที่เป็นบรรพชิตก็ประพฤติปรมจันอย่างบรรพชิตให้สุดความสามารถแห่งตนแห่งตนคำว่าปรมจันในที่นี้หมายถึง วัดปฏิบัติที่จะทำให้ดีเป็นพิเศษยิ่งกว่าธรรมดาแล้วยังจะกระทำให้สม่ำเสมอไม,ม่ลุ่มลุ่มดอนดอนเรียกว่ากระทำจนสุดกำลังของสติปัญญาความสามารถจึงได้เรียกว่าพรหมจันย์แม่ที่สุดแต่ว่าเด็กๆเล็กๆ จะสมาทานอะไรตัวอย่างหนึ่งซึ่งจะปฏิบัติให้ได้ตลอดพรรษาอย่างนี้ก็ยังเรียกว่าเป็นพรหมจันทร์ของเด็กตัวเล็กๆนั้นแม้ที่สุดแต่ว่าจะอธิษฐานว่าจะใส่บาตรให้ตลอดพรรษาเมื่อตั้งใจกระทำให้สุดความสามารถของตนก็ยังจะเป็นพรหมจันทร์สำหรับเด็กเล็กๆคนนั้น ที่ผู้ใหญ่ที่โตแล้วก็เลือกวัดปฏิบัติอย่างใดที่มันเหมาะสมที่ควรกระทำอย่างยิ่งสำหรับถือไว้ประพฤติปฏิบัติให้เต็มความสามารถตลอดพรรษาก็จะเป็นพรหมจัรย์ของบุคคลนั้นๆไปตามประษาคราวาส และบางอย่างก็ตรงกันกับของบรรพชิตดังนี้ก็มีสำหรับบรรพชิตนั่นก็จะอธิษฐานในสิ่งที่เป็นวัดปฏิบัตินับตั้งแต่ว่าจะกไปบิณฑบาตไม่ให้ขาดหรือว่าจะทำวัดเช้าทำวัดเย็นไม่ให้ขาด <c oughs> หรือว่าจะ ทำกรรมฐานภาวนาเป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ตลอดพรรษาไม่ให้ขาดอย่างนี้จะเรียกว่าเป็นปรมจาร,รย์สำหรับภิกษุนั้นในส่วนการกระทำให้มีขึ้นแม้ในส่วนการละก็ยังมี วัดปฏิบัติที่จะต้องละอย่างคารวาสว่าตั้งใจจะละอะไรในพรรษานี้ก็ละให้จริงๆเมื่อที่สุดแต่ว่าจะไม่สูบบุรีตลอดพรรษานี้ก็จะไม่สูบจริงๆเมื่อวบันปะชิดจะละสิ่งเดียวกันอย่างนั้นมันก็ยังเป็นการดีแต่ยังมีอะไรมากไปกว่านั้นที่จะละได้มากไปกว่านั้น ก็เลือกเอาเองตามความพอใจรวมความแล้วก็ให้เป็นว่ามีการประพฤติพรหมจรรย์อย่างหนึ่งอย่างใดจนสุดความสามารถของตอนของตอนสำหรับสิ่งที่เรียกว่าพรหมจรรย์น,นั่นถ้าจะกล่าวในขั้นทั่วไปและกว้างขวางและสูงสุดแล้วมีพระพุทธภาสิตรัดไว้ว่า พัตตะฐานะกุสลโลและติวิทูปะป,ะปะริกขน,นังนี่ใจความว่ากุพิจารณาซึ่งขันห้าว่าขันห้านี่เป็นอย่างไร พิจารณาว่าอะไรเป็นที่เกิดขึ้นแห่งขันห้าและพิจารณาว่าอะไรเป็นที่ดับไปแห่งขันห้าและว่าอะไรเป็นหนทางให้ถึงความดับไปแห่งขันทั้งห้านี่ก็นับได้เป็นสี่อย่างแล้วคือพิจารณาว่าขันห้าคืออะไรหรือเป็นอย่างไร นับเป็นอย่างหนึง่งแล้วว่าอะไรเป็นเหตุเป็นแดนเกิดแห่งขันห้านี้ก็เป็นอย่างหนึง่งความดับแห่งขันห้าเป็นอย่างไรนี่ก็อย่างหนึง่งทางถึงความดับแห่งขันห้าเป็นอย่างไรนี่ก็อย่างหนึง่งเป็นสี่อย่างทีนี้ยังพิจรารณาถึงลักษณะสามอย่างของขันทั้งห้านั้นอย่างแรกคือพิจารณาอัาธะ สิ่งอัอสาทะคือความรู้สึก <c oughs> ยินดีในความยั่วยวนหรือรสอร่อยอันจะพึงได้จากขันห้านั่นนี่อย่างหนึ่งถ้าพิจารณาถึงโทษอันจะเกิดจากขันห้านั่น,นอย่างหนึง่งถ้าพิจารณาถึงหนทางที่จะดับหรือออกไปเสียได้ จากโทษนั้นๆัหนึ่นนงรวมเป็นสามอย่างบวกเข้ากับสี่อย่างทีแรกก็เป็นเจ็ดอย่างในเจ็ดอย่างนี้เรียกว่าสัตตฐานะกุสโลเป็นผู้ฉลาดในฐานะเประการนี่หมวดหนึ่งหมวดที่สองเรียกว่าติวิทะอุปริกขนงัง พิจารณาธาตุทั้งปวงพิจารณาอายตนะทั้งปวงและพิจารณาปฏิจสมุปบาทรวมกันเป็นสามอย่างนี้อีกหมวดหนึ่งหมวดแรกมีเจ็ดอย่างหมวดหลังมีสามอย่างก็รวมกันเป็นสิบอย่าง ทั้งสิบอย่างนี้เรียกว่าเป็นพรมจริยวาาคือการอยู่ด้วยการประพฤติพรมจันทร์หมายถึงพรมจัรทร์ในระดับสูงพิจารณาขันห้าอยู่อย่างนี้พิจรารณาหภดพาดอายนาตนะปฏิจจสมุสบาทอยู่อย่างนี้เป็นประจำสำหรับ บุคคลผู้ยังไม่เป็นอาเสขะคือยังจะต้องปฏิบัติอยู่ธรรมะทั้งสิบนี้เรียกว่าอาธรรมนียปฏิปทาคือธรรมที่จะต้องประพฤติปฏิบัติให้ลุให้ถึง แต่ถ้าเป็นบุคคลผู้เป็นพระอาหารหันต์แล้วก็ยังปฏิบัติอย่างนี้อยู่นี่เรียกว่าสัตาวิหารคือทำเป็นที่อยู่สบายอย่างติดต่อกันของพระอาหารหันต์นั้นน,น,นี่ก็เป็นการแปลกอยู่ที่ว่า้อปฏิบัติอย่างเดียวกันนี่ยังไม่เป็นพระอาหารหันต์ก็ปฏิบัติในฐานะเป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติให้ได้ เมื่อเป็นพระหันแล้วก็ยังปฏิบัติเพื่อความอยู่เป็นผาสุขสนุกสนานในการพิจารณาอย่างติดต่อกันดังนั้นผู้สำหรับผู้ที่ยังต้องปฏิบัตินั้นจึงเรียกว่าอาคัมมียปฏิปทาหรือเรียกว่าปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติแต่สำหรับพระหันนั้นเรียกไปเสียว,ว่าสัสตะวิหาร แปลว่าธรรมะเป็นเครื่องอยูเพราะว่าพระอาหารหันต์ไม่ต้องปฏิบัติอะไรอีกต่อไปแล้วถ้าไปปฏิบัติอะไรข้าวมันก็กลาเป็นวิหารธรรมคือธรรมเป็นเครื่องอยูแล้วก็ประพฤติปฏิบัติเหมือนกันทั้งสิบอย่างนี้ผู้ใดมีความปราสนาจะประพฤติประมาจันซึ่งเป็นตัวแท้เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ก็จงปฏิบัติในธรรมติดประการนี้เถิดก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติจริงถูกรงตามหัวใจของพรหมจรรย์นในพระพุทธศาสนาเหมาะสมแก่กาลเวลาที่จะปฏิบัติในภรรษานี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าวันเช่นวันนี้ ตลอดพรรษาอย่างนี้เราจะต้องกระพติกระทำอย่างไรจึงจะมีพรหมจรรย์อย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นแล้วเป็นไปด้วยดีจนตลอดพรรษานั่นแหละจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าพรรษามีพรรษากระพฤริรรมอย่างที่เรียกว่าจำพรรษาได้โดยแท้จริง ขอให้ท่านตั้งหลายทุกคนจงถือเอาประโยชน์อันนี้ให้ได้ตามสมควรแก่สติกำลังของตนจงทุกๆคนเถิดธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็งมีโดยเพื่อการัชนี